เปิดเผยจากวันพีซเล่มที่ 102 ครับว่าถ้าจินเบได้กินผลปีศาจเขาจะได้รับพลังอะไรครับและรวมถึงเปิดเผยรายชื่อสมาชิกของเหล่าบุคคลที่อยู่ในกลุ่มโจรสลัดคิดด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราก็จะมีข้อมูลของ SBS เล่มที่ 102 นะครับก็จะเป็นพวกข้อมูลพิเศษนะครับที่อาจารย์วดาเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกเล่าในเนื้อเรื่องหลักสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีพวกข้อมูลจิปาถะทั่วไปครับบางอย่างสำคัญมากบางอย่างสำคัญน้อยนะที่อาจารย์วดาเนี่ยเขาจะเอามาบอกเล่าใน SBS นะครับก็เป็นการตอบคำถามนะครับจดหมายที่แฟนๆวันพีซเนี่ยเขียนมาพูดคุยกับอาจารย์วดาอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับก็มาดูกันดีกว่าครับว่าข้อมูลในเล่มนี้เนี่ยครับมีอะไรที่น่าสนใจมากครับเนื่องด้วยเล่มนี้นะครับเนื้อหาหลายหน้าเลยนะเขาใช้ไปกับการสัมภาษณ์ผู้ให้เสียงจินเบนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลหนึ่งที่เกี่ยวกับจินเบครับมีการถามว่าถ้าเกิดว่าให้จินเบเนี่ยกินผลปีศาจครับคิดว่าควรจะให้จินเบนั้นได้รับพลังผลปีศาจอะไรดีครับซึ่งคนตอบนะครับก็ดูว่าจะเป็นผู้พากย์เสียงจินเบครับผมที่เขาตอบนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วจินเบเนี่ยก็เป็นมนุษย์เงือกใช่ไหมครับมนุษย์เงือกนั้นเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าจินเบจะมีพลังผลปีศาจนะครับเขาอยากจะให้มีพลังผลปีศาจจากผลโทริโทริครับก็คือผลปีศาจประเภทนกนั่นเองครับ คือแบบแนวฉีกไปเลยครับอยู่บนน้ำได้แล้วอยู่บนบกได้แล้วครับงั้นมึงบินไปเลยแล้วกันนะแต่เขาก็บอกอีกนะครับว่าแต่ถ้าเกิดว่าจินเบกินผลปีศาจโทริโทริเข้าไปจริงๆครับจินเบเองก็คงจะมีปัญหาในภายหลังเหมือนกันครับเพราะกลายเป็นว่าตัวจินเบเนี่ยจะไม่สามารถว่ายน้ำได้อีกต่อไปครับคำถามต่อมาครับเขามีการถามว่าลูฟี่ได้ยินคำว่าราชาโจรสลัดมาจากใครครับก็คงจะสงสัยประมาณว่าเฮ้ยลูฟี่เด็กน้อยหอยสังเนี่ยไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโจรสลัดอะไรมากมายหรอกครับทำไมถึงรู้จักราชาโจรสลัดแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะเป็นราชาโจรสลัดอะไรกันสักขนาดนั้นครับแหมเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากครับคำตอบก็คือคำว่าราชาโจรสลัดที่ได้ยินมาครับก็คือได้ยินมาจากแชงค์นั่นเองครับใน SBS จะมีการบอกเสริมอีกด้วยนะครับว่าก่อนที่ลูฟี่จะพบเจอกับแชงค์นะครับกราฟก็บอกให้ลูฟี่เนี่ยเป็นทหารเรือดีกว่าครับแต่ก็นั่นแหละครับผมลูฟี่เองเนี่ยก็คัดค้านเรื่องการเป็นทหารเรือมาตั้งแต่แรกครับคือด้วยความเป็นเด็กนะครับผมตัวลูฟี่เองเนี่ยก็มองว่าตัวเขาเองอยากจะประจนภัยนะครับอยากจะเป็นอิสระนั่นเองครับคือลูฟี่เนี่ยมองว่าการเป็นโจรสลัดเนี่ยมันมีอิสระนะครับผมได้ประจนภัยนู่นนี่นั่นอะไรกันไปครับก็ดูว่าความคิดของลูฟี่ในวัยเด็กเขาก็ไม่ทันคิดหรอกนะครับว่าโจรสลัดเนี่ยครับมันภาพลักษณ์ไม่ดีมันคือโจรสลัดนะครับเป็นแบบตัวร้ายนะครับเป็นโจรสลัดเราจะต้องโดนไล่ล่าเป็นโจรสลัดเนี่ยผู้คนชาวบ้านทั่วไปก็ต้องหวาดกลัวนะครับถ้าเป็นโจรสลัดนี่ครับอาจจะต้องมีการทะเลาะต่อยตีกับชาวบ้านชาวช่องนะครับผมเพราะมันเป็นภาพลักษณ์ของโจรสลัดนะ แต่นั่นแหละครับผมลูฟี่ก็ในวัยเด็กเนี่ยยังไม่คงได้ทันฉุกคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับในวัยเด็กเนี่ยลูฟี่ก็คงจะคิดแต่ว่าโจรสลัดนั้นมันเป็นชีวิตที่สนุกสนานครับมีอิสระสามารถผจญภัยในท้องทะเลได้อย่างเต็มที่อะไรประมาณนั้นครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจใน SBS ครับผมก็จากปกตอนก่อนนู้นเลยครับที่มีการรวมหมายเลข2ของกลุ่มโจรสลัดแต่ละกลุ่มครับแฟนวันพีซท่านหนึ่งเนี่ยสงสัยว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ยเปโปเนี่ยเป็นหมายเลข2ของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดอย่างนั้นเหรอเป็นสิ่งที่เขารู้สึกแบบตกใจเหมือนกันครับเพราะเขาคิดว่านอกจากเปโปนะครับทั้งซาจิแล้วก็เพนกวินเองครับผมก็น่าจะเป็นหมายเลข2ของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนี้เหมือนกันครับแล้วเขาก็ทิ้งท้ายครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยนั่นแปลว่าเปโปในร่างซูลองนะครับนั้นแข็งแกร่งที่สุดใช่หรือเปล่าครับซึ่งอาจารย์โอดะก็ให้คำตอบครับว่าการที่แบบเป็นหมายเลข2ของกลุ่มนะครับผมมันไม่ได้แปลว่าทุกคนนั้นจะต้องเป็นรองกัปตันของกลุ่มเสมอไปครับทั้งตัวเพนกวินแล้วก็ตัวซาจิเนี่ยเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ในสถานการณ์ปกติครับแต่ว่าทั้งเพนกวินแล้วก็ซาจิเนี่ยเมื่อได้เห็นความสามารถสุดโหดของเปโปในร่างซูลองนะครับผมพวกเขาก็ยอมรับครับว่าเปโปนั้นมีความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเป็นศักยภาพด้านการต่อสู้ครับเปโปในร่างซูลองนั้นก็ถือว่าเป็นหมายเลข2ของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดครับก็เป็นคนที่แข็งแกร่งรองลงมาจากลอนั่นเองครับในภาคเกาะโอนิชิมะเนี่ยเปโปเองก็ยังไม่ได้มีฉากต่อสู้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่พอรู้ว่าเปโปใช้ร่างซูลองแล้วก็มีความแข็งแกร่งเป็นอันดับ2ของกลุ่มฮาร์ดนี่ก็น่าสนใจนะ อยากลองเห็นเปโปในร่างซูลองเหมือนกันนะครับว่าจะโหดสัตว์รัสเซียแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับซึ่งต้องบอกว่าร่างซูลองคือโหดมากนะครับเราก็เห็นพลังกันมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นร่างซูลองของอินุอาราชิเนโกะมามุชิครับหรือแม้แต่แครอทวันด้านะครับผมร่างซูลองของสองสาวเนี่ยครับก็มีดีพอที่จะต่อกรกับเปร้อยเปโลได้เลยครับเปโปเองครับถ้าได้โชว์ของโชว์ความสามารถในร่างซูลองครับผมก็คงจะแข็งแกร่งขึ้นมากว่าร่างเดิมเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับต่อมาครับเปิดเผยว่าแฟรงกี้นั้นนอนยังไงครับคือยังไงกลัวแฟรงกี้ปวดหัวปวดแข้งปวดขาครับผมสงสัยในการนอนของแฟรงกี้กันซะอย่างนั้นนะก็เหมือนกับว่าใช้ฟูกใช้ที่นอนที่มันเป็นแบบเฉพาะตัวของแฟรงกี้นะครับเพราะว่าแขนตัวหัวไหล่แฟรงกี้คือมึงก็ใหญ่เกินนะครับผม <laughs> ใหญ่มากนะครับใหญ่ประมาณว่าถ้านอนแบบคนปกติทั่วไปหัวไม่น่าจะถึงพื้นได้หัวไหล่แม่งค้ำอยู่ <laughs> โอ้เป็นไซบอร์กที่ก็นอนลำบากเหมือนกันนะต่อมาครับเปิดเผยรายชื่อสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดคิดทั้ง 22 คนครับก็มีการบอกใน SBS เล่มที่ 102 นี้นั่นแหละครับผมโดยกลุ่มโจรสลัดคิดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 31 คนครับมาไล่รายชื่อกันนะครับว่ามีใครกันบ้างครับคนที่1ครับตัวกัปตันยุทัศน์คิดครับคนที่2คิวเลอร์ครับคนที่3เนี่ยพอคุณหน้าคุณตาอยู่ครับก็คือฮีทครับคนที่4มีชื่อว่าวายครับคนที่5บาบูลุกามุครับคนที่6ปาปาสุครับคนที่7ฮิปปูครับคนที่8กิกกุครับคนที่9ไดบุคนที่10คุอินชิครับคนที่11บูกี้คนที่12เอม่าครับคนที่13เด็กคุครับคนที่14ยูเค คนที่ 15 จากะครับคนที่ 16 ฮัวสุครับคนที่ 17 ปอนปูคนที่ 18 ฮอปโปคนที่ 19 มอชูคนที่ 10 ไดซุกุเจครับคนที่ 11 โบอีครับแล้วก็คนที่ 2 คอนโปครับก็ดูว่ามันจะเป็นชื่อที่แบบสะกดไปทางญี่ปุ่นนะครับมีชูชูปูปูเต็มไปหมดเลยนะถ้าเกิดว่าสะกดผิด <laughs> ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเป็นการเปิดเผยชื่อที่จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะสำคัญกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดคิดส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับเป็นลูกกระจอกกันหมดเลยอะเอาจริงนะ บทบาทในภาคโอนิชิมะนี่แทบไม่ค่อยมีใครเด่นสักเท่าไหร่นะใช่ไหมนะครับคนที่เด่นๆเนี่ยก็คือทางด้านคิลเลอร์นะเป็นแบบคู่หูของคิดนะเป็นหมายเลข2ของกลุ่มนะครับที่สามารถเอาชนะฮอว์คินได้ครับนั่นก็เด่นที่สุดเลยนะโดยกลุ่มโจรสลัดคิดนี่ก็จะแตกต่างกว่ากลุ่มหมวกฟางแบบพอสมควรนะคือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยแต่ละคนเด่นหมดเลยครับแล้วก็ค่อนข้างมีความสามารถเฉพาะตัวที่ชัดเจนนะครับส่วนสำหรับกลุ่มคิดคือแต่ละคนมันเหมือนเป็นลูกกระจอกนะครับผมในยามคับขันจริงๆหรือว่าเจอศัตรูที่มันแข็งแกร่งจริงๆนะครับผมคนพวกนี้ก็แทบจะพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับตัวเด่นๆก็มีแค่คิดแล้วก็คิลเลอร์นะสำหรับกลุ่มนี้นะทิ้งท้ายด้วยข้อมูลของโซโลอีกนิดนึงครับก็มีการบอกใน SBS เล่มนี้นะครับว่าหน้าอกของโซโลนะครับจะมีขนาดอยู่ที่110เซนติเมตรนะครับแหมใครนี่ช่างอยากจะรู้ไซส์ของโซโลนะ คือยังไงเห็นโซโลแบบล่ำบึกเนี่ยเหรออยากจะรู้ว่าแบบกล้ามโตกล้ามเป็นมัดๆขนาดนี้มันใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมนะแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับก็เป็นข้อมูลจากมังงะรวมเล่มนะครับผม SBS เล่มที่102นั่นเองครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ถูกใจสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ